ພຣະບາງແມ່ນພະພຸດທະຮູບອົງໜຶ່ງທີ່ເກົ່າແກ່ແລະສັກສິດທີ່ຊາວລາວໃຫ້ການນັບຖືເຄົາລົບບູຊາຜ່ານມາຫຼາຍຊົ່ວອາຍຸຄົນແລ້ວ ຊຶ່ງມີຕົ້ນກຳເນີດແລະປະຫວັດຄວາມເປັນມາຫຼາຍພັນປີ ແລະໄດ້ອັນເຊີນໄປປະດິດສະຖານໃນສະຖານທີ່ຕ່າງໆ ໃນດິນແດນລ້ານນາ ລາຊະອານາຈັກໄທ ແລະດິນແດນລ້ານຊ້າງ ສປປລາວ ຫຼາຍຄັ້ງຫຼາຍຫົນດ້ວຍກັນ ມື້ນີ້ຊ່ອງ UNEE Channel ຈະພາທຸກຄົນໄປຮູ້ຈັກກັບຕຳນານພຣະບາງ ແລະປະຫວັດຄວາມເປັນມາຂອງພຣະບາງ ກ່ອນທີ່ຈະມາປະດິດສະຖານຢູ່ເມືອງຫຼວງພະບາງໃນປັດຈຸບັນ ແຕ່ກ່ອນຈະໄປຮັບຊົມສາລະດີໆ ຝາກທຸກຄົນຊ່ວຍກົດໄລແລະກົດຕິດຕາມຊ່ອງ UNEE Channel ດ້ວຍເດີ້ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປ ແລະຄລິບນີ້ຂໍໄລຈາກທ່ານຜູ້ຊົມພຽງ ເກົ້າສິບເກົ້າ ໄລ ມາ ຖ້າພ້ອມກັນແລ້ວເຮົາໄປຮູ້ຈັກກັບຕຳນານພຣະບາງ ແລະປະຫວັດຄວາມເປັນມາຂອງພຣະບາງກັນເລີຍ ຕັ້ງແຕ່ອະດີດເຖິງປັດຈຸບັນ ພຣະບາງ ຫຼືພຣະປາງປະຕິມາກອນ ພະພຸດທະຮູບມິ່ງບ້ານຂວັນເມືອງຂອງຊາວລ້ານຊ້າງ ແຕ່ຄົນລາວເອີ້ນປັດຈຸບັນມີນາມວ່າປາງປະພັບ ຫຼືປາງຫ້າມຍາດ ເປັນພະພຸດທະຮູບທີ່ມີລວງສູງ ເຈັດສິບ ຊັງຕີແມັດ ແລະມີນ້ຳໜັກ ຫົກພັນແປດຮ້ອຍ ກຣາມ ຖືກຫຼໍ່ປັ້ນໂດຍແຮ່ທາດກາຍສິດຫຼາຍຢ່າງ ໃນນັ້ນແມ່ນແຮ່ຄຳຫຼາຍກວ່າໝູ່ ນະປັດຈຸບັນປະດິດສະຖານທີ່ພິພິທະພັນແຫ່ງຊາດ ພະລາຊະວັງຫຼວງທີ່ເມືອງຫຼວງພະບາງ ມີຕຳນານແລະພຸດທະປະຫວັດຫຍໍ້ດັ່ງນີ້ ພະພຸດທະລາວັນປະຕິມາກອນ ຫຼືວ່າພຣະບາງ ເປັນພະພຸດທະຮູບທີ່ເກົ່າແກ່ແລະສັກສິດອົງໜຶ່ງ ໄດ້ຖືກຫຼໍ່ຂຶ້ນໃນສີລັງກາທະວີບເມື່ອປະມານ ພ.ສ ສີ່ຮ້ອຍສາມສິບຫົກ ກ່ອນພຸດທະສັກກະລາດ ໂດຍພະອໍລະຫັນຊື່ວ່າພະຈຸລະນະຄະເຖລະ ປະກອບມີແຮ່ທາດກາຍສິດຫ້າຢ່າງ ໃນນັ້ນແຮ່ທອງຄຳປະມານ ເກົ້າສິບເປີເຊັນ ແລະໄດ້ບັນຈຸພະບໍລົມສະລິກາທາດ ຫຼືວ່າກະດູກຂອງພະເຈົ້າ ປະກອບມີຫ້າສ່ວນຂອງຮ່າງກາຍຄື ກະດູກໜ້າຜາກ ກະດູກລຳຄໍ ກະດູກໜ້າເອິກ ກະດູກແຂນທັງສອງເບື້ອງ ແລະກະດູກຫົວເຂ່າທັງສອງເບື້ອງ ໃນປະມານ ພ.ສ ສາມຮ້ອຍແປດສິບເກົ້າ ໃນສະຕະວັດທີ່ເກົ້າ ພະມະຫາກະສັດແຫ່ງສີລັງກາທະວີບໄດ້ພະລາຊະທານພະບາງເພື່ອເປັນເຄື່ອງລາຊະບັນນາການແດ່ພະເຈົ້າອິນທະວໍລະມັນທີ່ໜຶ່ງ ແຫ່ງມະຫາກະສັດປະເທດກຳປູເຈຍ ຜູ້ກໍ່ຕັ້ງນະຄອນວັດ ນະຄອນພົມອັງກໍວັດ ມີຈຸດປະສົງທີ່ຈະເຜີຍແຜ່ພະພຸດທະສາສະໜາໄປຍັງປະເທດກຳປູເຈຍ ແລະທັງເປັນການຜູກຄວາມສຳພັນໄມຕີກັນອີກດ້ວຍ ແຕ່ນັ້ນມາພຣະບາງໄດ້ປະດິດສະຖານຢູ່ດິນແດນຂະແມເປັນເวลากว่าสี่ศตวรรษ ตกมาฮอด ค.ศ หนึ่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ภายหลังการท้อนโฮมหัวเมืองบูฮานลาวน้อยใหญ่เข้าเป็นพระราชอาณาจักรลาวล้านช้างในสมัยเจ้าฟ้างุ่มโดยมีศูนย์กลางปกครองอยู่ที่นครเชียงดงเชียงทองก็คือนครหลวงพระบางในปัจจุบันพระเจ้าปารมันทะเขนานราชาแห่งกัมพูเจียได้พระราชทานพระบางให้แก่เจ้าฟ้างุ่มโดยมีพระประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อผ่อนคลายวิริยะอันเหี้ยมและเด็ดขาดของเจ้าฟ้างุ่มหลังจากเผด็จการศึกและขึ้นครองราชย์ สอง เพื่อสานสัมพันธ์ไมตรีกับล้านช้างเพราะในขณะนั้นนครวัดแห่งอาณาจักรขอมกำลังเสื่อมอำนาจลงจึงจำเป็นต้องเพิงห่มสมภารประเทศล้านช้างผู้เป็นญาติวงศ์เพื่อสนองให้เจ้าฟ้างุ่มที่อยากยกเอาพระพุทธศาสนาขึ้นเป็นศาสนาประจำชาติในเมื่อเป็นแนวนั้นแล้วพระเจ้าแห่งอังกอร์จึงได้จัดแต่งพระธรรมทูตนักบวชที่สำนานการเทศที่สุดจำนวนสาวตนประกอบมีพระมหาเทพสงกา นอต้นพระมหาสีโพพระไตรปิฎกฉบับเดิมภาษาขอมสร้างผู้เฮียนจบสัตกรรมหล่อหลอมสร้างตีเล็กสร้างปั้นนาฏศิลป์นักฟ้อนโหนพาณมโหรีน้อยใหญ่ให้แห่นำขบวนอัญเชิญพระบางขึ้นไปยังดินแดนล้านช้างขบวนแห่ได้ผ่านบรรดาหัวเมืองน้อยใหญ่ซุ้มพระยาเจ้าของเมืองก็ได้นำพาราษฎรตกแต่งเครื่องบริขารออกมาบูชาฮับต้อนอย่างสมพระเกียรติแสดงถึงศรัทธาอันแห่งกล้าของชาวล้านช้างตั้งแต่เหนือฮอดใต้เมื่อเดินทางมาฮอดเวียงจันทน์ขบวนจึงได้พักผ่อนเอาแฮงและเอาพระบางไปประดิษฐานไว้หอพระบางเก่าที่กวมเอากำแพงวัดอินแปงจากนั้นขบวนก็ได้เดินทางต่อจนไปฮอดเมืองเวียงคำจึงได้พักเซาอยู่บ่อนนั้นพอรุ่งเช้าขึ้นมาก็เกิดเหตุการณ์น่าอัศจรรย์ขึ้นคือว่าพลทหารที่หามพระบางบ่สามารถยกพระองค์ขึ้นได้จากที่ใช้ทหารเพียงแปดคนก็เพิ่มมาเป็นสิบหกคนจนฮอดยี่สิบสี่คนก็บ่สามารถยกขึ้นได้ฉะนั้นคณะธรรมทูตจึงตกลงเห็นดีกันอนุญาตให้ประดิษฐานพระบางไว้ที่เมืองเวียงคำเสียก่อนเป็นเวลาสามปีคือปีคศหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้าหาปีคศหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปดเมื่อครบสามปีที่ว่านั้นแล้วเจ้าฟ้างุ่มและมเหสีแก้วเก่งยาได้จัดแต่งขบวนแห่ได้ลงไปเพื่ออัญเชิญพระบางมาประดิษฐานไว้ที่เชียงดงเชียงทองที่วัดยอดแก้วในปีคศหนึ่งพั สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ตกมาฮอดสมัยเจ้าล่าแสนไทยจึงได้อัญเชิญพระบางไปประดิษฐานไว้ที่วัดเชียงกลางในปีนั้นได้ทรงถวายพระนามให้แก่ราชธานีจากเชียงดงเชียงทองมาเป็นนครหลวงพระบางมหาราชธานีศรีสัตนาคนาหุตแต่นั้นมาปีคศหนึ่งพันห้าร้อยสามภายหลังการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าล่าแสนไทยและตกมาฮอดสมัยพระเจ้าวิสุนราชได้ทรงยกย้ายพระบางจากวัดเชียงกลางมาประดิษฐานไว้ที่วัดมโนลมซึ่งเป็นวัดที่ใหญ่กว่าพระบางจึงได้ประดิษฐานที่วัดมโนลมนับตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันห้าร้อยสาม หา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด ในนั้นปีคศหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบพระเจ้าไสยเสถาธิราชได้ย้ายราชธานีจากหลวงพระบางมาอยู่เวียงจันทน์และสถาปนาพระนามว่าเวียงจันทบุรีศรีสัตนาคนาหุตอุตตมราชธานีให้เป็นศูนย์กลางการปกครองแห่งใหม่เป็นมหาธานีนครลาวล้านช้างก็คือศูนย์รวมคนลาวบรรดาเผ่าบรรดาแขนงการการค้าการทหารและอื่นๆให้มาขยายตัวอยู่ที่นี่ถือว่ายุคนั้นแม่นยุคคำแห่งล้านช้างก็ว่าได้จนมาฮอดท้ายรัชกาลของพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราชในปีพศสองพันสองร้อยสี่สิบซึ่งเวลานั้นองค์พระบางก็ยังประดิษฐานอยู่ที่นครหลวงพระบางเช่นเดิมและต่อมาพระเจ้าสุริยวงศาได้สวรรคตข่าวลือได้แพร่กระจายไปทั่วดินแดนล้านช้างว่าพระองค์ได้ขาดพระราชโอรสขึ้นครองบัลลังก์แทนจึงเป็นเหตุให้ราชวงศ์ถือโอกาสนี้แย่งชิงบัลลังก์ล้านช้างห่มขาวแบ่งราชสมบัติแตกเป็นลาวฝ่ายเหนือฝ่ายเวียงฝ่ายใต้จนก้าวไปถึงแบ่งแผ่นดินเป็นสามอาณาจักรจนตกมาฮอดปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยพระเจ้าไซองเวได้เข้ายึดเอากรุงศรีสัตนาคณาหุดเวียงจันทน์โดยใช้กำลังทหารมาจากการขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระเจ้าแผ่นดินล้านช้างห่มขาวในขณะที่พระเจ้ากิงกิสราชและพระเจ้าอินทโสมนั่งครองนครหลวงพระบางในเวลานั้นในปีเดียวกันพระยานองสานุซาของพระเจ้าไซองเวได้โฮมกำลังขึ้นบุกยึดหลวงพระบางและขึ้นครองหลวงพระบางเป็นเวลาเจ็ดปีสุดท้ายเจ้ากิงสลาดและเจ้าอินทโสมได้ท้อนโฮมกำลังลาวฝ่ายเหนือมาตีต้านจนเฮ็ดให้พญานองได้ถอยทัพและได้อัญเชิญพระบางไปประดิษฐานที่เวียงจันทน์พร้อมจนตกมาฮอดปีคศหนึ่ง พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ในรัชกาลของพระเจ้าสิริบุญญสาร ราชโอรสในพระเจ้าไซองเว ภายหลังการเสียศึกเวียงจันทน์ล้านช้างให้แก่สยาม โดยการนำพาของพญามหากษัตริย์ในรัชกาลที่หนึ่งของราชวงศ์จักรีได้อัญเชิญพระบางและพระแก้วมรกตจากเวียงจันทน์ไปประดิษฐานที่กรุงธนบุรี พร้อมได้อัญเชิญเอาเจ้านันทะและเจ้าอินทรวงศ์โอรสในพระเจ้าสิริบุญญสารไปพร้อมเพื่อเป็นตัวประกัน ในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง พระยามหากษัตริย์สาศึกได้ทรงบาปละพิธีเสกขึ้นเสวยราชเป็นพระมหากษัตริย์สยาม และได้ยกย้ายเมืองนครกรุงธนบุรีไปสถาปนาเอาบางกอกขึ้นเป็นศูนย์กลางแห่งใหม่ในนามกรุงเทพมหานครอมรัตนโกสินทร์ ในเวลานั้นได้มอบหมายให้เจ้านันทะในนามพระเจ้านันทเสนไปนั่งครองนครเวียงจันทน์แทนพระบิดา และได้พระราชทานพระบางคืนไปที่นครหลวงเวียงจันทน์ ส่วนพระเจ้านันทเสนก็ได้ครองนครอยู่เป็นเวลาสิบพรรษา จึงลาโลกสู่สวรรคต ตกมาฮอดรัชกาลที่พระเจ้าอนุวงศ์ผู้ครองนครเวียงจันทน์ในนามประเทศล้านช้างในราชอาณาจักรสยาม ก็ได้ต่อต้านกอบกู้เอาเอกราชสู่แผ่นดินแม่ แต่บ่เป็นที่สำเร็จ พระน้องเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สามได้ออกคำสั่งให้นำทัพไปม้างเพกรุงศรีสัตนาคณาหุตเวียงจันทน์ให้เป็นเท่าทาน พร้อมทั้งกวาดต้อนเอาราษฎรลาว อันเป็นเหตุให้พระบางถูกอัญเชิญไปประดิษฐานที่สยามเป็นเทื่อที่สอง พระบางได้ประดิษฐานที่บางกอกเป็นเวลา สามสิบเก้า ปี จนฮอดรัชกาลที่สี่จึงได้พระราชทานพระบางคืนให้แก่เจ้าจันทกุมารโอรสของพระเจ้ามันทราชในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ถือเป็นว่าเจ้านันทกุมารได้ทรงเป็นผู้อัญเชิญเอาพระบางกลับคืนสู่ดินแดนล้านช้าง และได้ประดิษฐานไว้ที่เมืองหลวงพระบาง สถานที่หอพระบางวัดวิสุนราชได้ยกย้ายมาประดิษฐานในอารามวัดใหม่สุวรรณภูมิราชตั้งแต่เดือนพฤษภาปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า จนมาฮอดปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด จึงได้อัญเชิญเอาไปประดิษฐานที่ท้องพระโรงในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนฮอดทุกวันนี้ ติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้ที่ช่อง UNee Channel ด้วยการกดปุ่มติดตามและกดปุ่มสั่นกระดิ่งไว้นำเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆในทุกอาทิตย์ ขอขอบใจ